นี่ค่ะทุกคนวันนี้อาเรสพามาเปลี่ยนบรรยากาศที่นี่ไหนสโนสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่ชาถือว่าทีเด็ดแถมของหวานละลานตาสุดๆ วันนี้ทางร้านไหนสโนสาขาเซ็นทรัลเวิลด์มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้เล่น PUBG Mobile ชวนทุกคนมาสัมผัสรสชาติแห่งชัยชนะ เพียงโชว์ Game PUBG Mobile rank Gold ขึ้นไป และซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับไปเลย สินค้าพรีเมียม Limited Edition จาก PUBG Mobile กระซิบก่อนนะ ว่ามีจำนวนจำกัดตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม อย่าลืมรีบมาสอยกันนะทุกคน ส่วนอาเรสวันนี้ก็เลยมาจัดเจ้านี่เลย ชานมมะลิ หอมชามะลิแบบตะโกน ใครสายชอบหวานน้อย ถือว่าถูกปากแน่ ส่วนขนมวันนี้อาเรสจัดมาถึง 2 อย่าง อันนี้ทาร์ตสตรอเบอรี่ shortcake แป้งทาร์ตบางกรอบซ้อนเป็นชั้นกำลังดี ส่วนของทาร์ตไข่หวานละมุนหอมไข่ครีมท็อปปิ้งหวานตัดกับผลไม้ให้หนึ่งเยี่ยม ส่วนอันนี้ครัวซองครีมสตรอเบอรี่ตัวแป้งจะมีความเนื้อแน่น เนื้อครีมหวานตัดกับผลไม้กำลังดี แต่ที่เซอร์ไพรส์เลยที่สุดคือหลังจากกินไปสักพัก ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาผ่ากลางมาด้วยอะผ่ากลางมาทำไมไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆคือ อย่าลืมมาสัมผัสรสชาติแห่งชัยชนะไปด้วยกันกับอีเวนต์ Collab Taste of Victory นอกจากร้านไหนสโนสาขาเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว ยังมีมี่เสสาขาโลตัสพระราม1เมดรีมินสาขา MBK KOF สาขาสยามพารากอน คาซาลาปินสาขาสยามพารากอน Too Fast to Sleep สาขาสยามสแควร์ เสน่ห์ล่าก้อยสาขาสามย่าน เด็กจ้ำม่ำจ้างเหลี่ยงมาล่าสาขาสยามเซ็นเตอร์ ที่เข้าร่วมแจกของสุด limited ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ PUBG Mobile อย่าลืมมาตำกันด้วยนะ